เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ 1 บริษัทนะครับที่ประกาศผลกำไรออกมาดีมากๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังรอดูอยู่ แล้วก็ตามบริษัทนี้อยู่ นั่นก็คือตัวของ UBE ครับกำไรทะยาน 223% ครับเอทานอลแป้งพุ่งแรงครับ ผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูภาพนี้หน่อยหนึ่งนี่คือภาพของ กำไรนะครับของในฝั่งของUBE นะฮะก็จะสังเกตเห็นได้ครับคุณผู้ชมครับว่ากำไรของเขาเนี่ยอยู่ที่ 320 ล้านโต 223.1% นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นภาพได้นะครับว่ากลุ่มธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเอทานอลโตดีเลยฮะคุณผู้ชมฮะโต 23% นะครับหรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มที่เรากำลังมองภาพอยู่ว่าเป็นกลุ่มที่ margin สูงนะครับนั่นก็คือตัวของแป้งมันสำปะหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งสตาร์ทก็เอาไปผสมนะฮะหรือว่าแป้ง flour ก็คือเอาไปทำอาหารได้เลยนะฮะก็ขึ้นมาถึง 155% จาก 1,200 ขึ้นมาเป็น 3,000 กว่า นี่คือภาพฮะคุณผู้ชมฮะที่เกิดขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถึงเวลาฮะคุณผู้ชมฮะเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับในฝั่งของผู้บริหารนะครับเพื่อที่จะติดตามกันว่าบริษัทแห่งนี้ความน่าสนใจเป็นแบบไหนอย่างไรถึงเวลาแล้วฮะคุณจิมฮะ
แน่นอนถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเจาะลึกอนาคตของ UBE นะคะว่าจะเติบโตแค่ไหนอย่างไรกับคุณชุณห์ โภไคศวรรย์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบัญชีและการเงินบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนหรือ UBE อยู่ในสายตรงนี้แล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แสบครับ สวัสดีครับคุณธีราครับสวัสดีครับคุณผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
นะครับผม
อ่ะนะฮะโอ้โหเห็นผลกำไรแล้วผม
ครับ
คือมาเรื่อยๆเลยนะแล้วก็มาแรงซะด้วยนะฮะผมขออนุญาตให้อธิบายอย่างนี้ครับว่ากำไรที่พุ่งขึ้น 223% เนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างไรบ้างครับทุกธุรกิจดีหมดเลยใช่ไหมผมเห็น
ครับ ก็จริงๆตามสไลด์ที่พี่แสบเพิ่งได้โชว์ไปนะครับ ก็จะเห็นว่าก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราเปรียบเทียบปี 63 กับปี 64 เนี่ย ส่วนที่มันเติบโตเยอะเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันจะมาจากธุรกิจที่เป็นแป้งนะครับ อันนี้เนี่ยมันเกิดจากทั้งสองส่วนเลยก็คือทั้งในแง่ของปริมาณแล้วก็เชิง margin ด้วยนะครับ ก็คือในแง่ของปริมาณการขายเนี่ยเราขายเพิ่มขึ้นนะครับ 150% นะครับก็คือในปี 63 เนี่ยเรามีการจำหน่ายแป้งมันสำปะหลังทั้งหมดเนี่ยประมาณ 70,000 ตันนะครับ ส่วนในปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยมันเติบโตขึ้นเป็นประมาณ 190,000 ตันนะครับ อันนี้ก็มันมีทั้งสองเหตุผลนะครับ
ครับ
ก็คือ1ก็คือมันมีการ recovery ด้วยนะครับจากปีก่อนหน้าเนาะเพราะว่าปี 63 เนี่ยมันเป็นปีแรกที่มีโควิด เพราะฉะนั้นลูกค้าเราเนี่ยเราส่งออกไป ประเทศจีนประเทศอเมริกานะครับ ก็เป็น2ประเทศแรกเลยเนาะที่ได้รับผลกระทบ นะเพราะปี 64 เนี่ยเขา recover กลับมาก่อนเพื่อนนะเราก็ recover กลับมาด้วยนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่บอกในแง่ของ margin เนี่ยก็คือมันจะมี product ที่เป็นแชมเปี้ยนของเรานะครับก็คือตัวแป้งที่เป็นออร์แกนิกนะครับเป็นอาหารกลุ่มเพื่อสุขภาพนะครับก็อันนี้เป็นกลุ่มที่มันมีการเติบโตดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉลี่ยเติบโตเกือบ 100% ทุกปีนะครับ
ครับ
ในปี 63-64 ที่ผ่านมาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่เติบโตดีเช่นเดียวกันนะครับก็เติบโตจากประมาณ 20,000 กว่าตันเนี่ยไปเป็นอยู่ที่ประมาณ 43,000 ตันนะครับก็เติบโตเกือบเท่าตัวนะครับ
ครับผม
ซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่มันมี margin สูงด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยออกมาเติบโตค่อนข้างดีนะครับ
ครับผมทีนี้เนี่ยผมขอมาไล่แต่ละธุรกิจดีกว่าเพราะว่าเราทำเอทานอลก็แยกได้เป็นเอทานอลเกรดเชื้อเพลิงกับเอทานอลเกรดอุตสาหกรรมได้ข่าวว่าโตดีทั้งคู่นะฮะหรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของแป้งเดี๋ยวเราจะมาไล่กันแป้งสตาร์ทนะฮะแป้งออร์แกนิกแป้ง
อืม
flour เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยไล่กันนะฮะทีนี้เรามาไล่ตั้งแต่ธุรกิจแรกก่อนเลยถือว่าเป็นธุรกิจเขาเรียกว่าพื้นฐานโตเรื่อยๆนะฮะนั่นก็คือเอทานอลเกรดเชื้อเพลิง ได้ข่าวว่าโอ้โหแรงมากเลยเหรอฮะในช่วงของไตรมาส 4
นะครับในไตรมาส 4 นะครับก็ต้องรื้อฟื้นความหลังกันนิดนึงนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วทั้งปีเนี่ยภาพของเอทานอลเกรดเชื้อเพลิงเนี่ยของทั้งอุตสาหกรรมแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันมีเรื่องของโควิดที่มันระบาดนะครับโดยเฉพาะในไตรมาส 3 นะครับ ทีนี้ในไตรมาส 4 เนี่ยที่มันฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยก็คือมันเป็นช่วงของ recovery พอดีถ้าเราจำกันได้นะครับ ช่วงไตรมาส 3 เนี่ยมันมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นด้วยนะครับพอไตรมาส 4 เนี่ยสถานการณ์เริ่มดีขึ้นและเป็นการผ่อนคลายนะครับตามมาตรการต่างๆเนี่ยปริมาณการใช้แก๊สโซฮอล์ของในประเทศเนี่ยเรียกว่าเป็น V shape วิ่งขึ้นกลับมาเลยนะครับ เข้าใกล้เคียงกับช่วงก่อน pre covid เลยนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาส 4 เนี่ยเราก็เลยมีการจำหน่าย ตัวเอทานอลเกรดเชื้อเพลิงเนี่ยได้ค่อนข้างดี นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในไตรมาส
อืม
4 นะครับถ้าดูเนี่ยเรามีการจำหน่ายเอทานอลเกรดเชื้อเพลิงเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับจากไตรมาส 3 เนี่ยก็คือไตรมาส 3 เราขายอยู่ประมาณ32 ล้านลิตรนะครับในไตรมาส 4 เนี่ยเราจำหน่ายไป40 ล้านลิตรนะครับ
ครับ สูงมาก วันละประมาณสักโอ้โหล้านกว่าอันนี้ล้านกว่าลิตรเลยนะถ้าเกิด
ครับ ครับผม
ตกเนี่ยครับผมอ่ะฮะแล้วผมถามอย่างนี้ท่ามกลางราคาน้ำมันที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าคนไปแห่ใช้แก๊สโซฮอล์ E20 เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นปริมาณการขายมันกำลังดีอยู่หรือเปล่าอันนี้ในฐานะผู้ที่ทำอยู่ตรงนี้อือ
ใช่ครับ โดยภาพรวมแล้วกันนะครับจริงๆแล้วถ้าเราดูเนี่ยจริงๆแล้วเอทานอลเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มขึ้นมาเนี่ยมันเพื่อลดเพื่อ security ของเรื่องของพลังงานของประเทศนะครับ เวลาที่ราคาน้ำมันมันราคาแพงเนี่ยจริงๆเอทานอลเนี่ยมันก็ดูเป็นตัวช่วยนะครับในการที่จะนำไปผสมกับตัวน้ำมันที่เป็นเบนซินนะครับเพื่อ stabilize ตัวของราคาด้วยในช่วงที่ราคาน้ำมันสูงๆอย่างเงี้ยจริงๆเอทานอลเนี่ยมีส่วนช่วยพอสมควรนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่า เวลาที่ราคาน้ำมันแพงและผู้บริโภคเนี่ยเลือกที่จะใช้น้ำมันที่เป็น E20 หรือ E85 มากขึ้นเนี่ยสัดส่วนการ
อืม
blend ของเอทานอลโดยรวมเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับปัจจุบันเนี่ยการสัดส่วนการ blend ของเอทานอลในประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้าโควิดแล้วกันมันจะอยู่ประมาณเรียกว่าประมาณ 14% ของปริมาณการใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ทั้งหมดนะครับตอนช่วงโควิดเนี่ยมันมีการลดลงไปบ้างนะครับเหลือประมาณ 2-3% นะครับแต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปคือเราเริ่มเห็นการผงกขึ้นมาแล้วทีนี้
อืม
ถ้าราคาน้ำมันอยู่ในราคาสูงเนี่ยสัดส่วนการ blend เนี่ยน่าจะดีขึ้นอย่างที่พี่แสบพูดนะครับเพราะว่าผู้บริโภคน่าจะเลือกใช้ตัว
อืม
E20 กับ E85 มากขึ้นเพราะเป็นเรื่องของราคานะครับ
กลับ กลับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ spread มีคนบอกว่า spread ดีขึ้นด้วยเหรอฮะสำหรับตัวของเอทานอลฮะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของ cycle ของอุตสาหกรรมเนาะนะครับเพราะว่า
อืม
ในปีนี้แล้วกันนะครับก็เป็นปีที่เรียกว่าตัววัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิตเอทานอลนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนหลักๆเนาะก็จะมีโมลาสนะครับที่ได้จากการผลิตน้ำตาลนะครับจากอ้อยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันสำปะหลังเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย ราคาวัตถุดิบไม่ถูก นะครับ
อืม
ตรงนี้โดยเฉพาะโมลาสเนี่ยซึ่งเป็นผู้ supply หลักของตลาดเอทานอลทั้งหมดเนี่ยโมลาสปีนี้มีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับก็เลยทำให้ราคาเอทานอลเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
กับ อืม
ผมในฐานะที่เป็นผู้ผลิตเอทานอลเนี่ยจริงๆผมก็ใช้ได้ทั้งสองวัตถุดิบแล้วกันนะครับแต่ว่าโดยหลักเนี่ยผมใช้จากมันสำปะหลังเป็นหลักนะครับ
อืม
มันสำปะหลังเนี่ยปีนี้ราคาก็ไม่ถูกเหมือนกันก็สูงเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ครับก็เอาเป็นว่าเมื่อเทียบกับโมลาละกันมันถือว่ายัง
กลับเชิญครับ
เรียกว่าปีนี้ยังแข่งขันได้นะครับก็ทำให้
spread ดีกว่า
spread เนี่ยเรียกว่ายังรักษาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีได้อยู่นะครับ
อ๋อครับผมอ้าวเห็นภาพเพราะฉะนั้นไอ้ธุรกิจเนี้ย ก็ยังถ้าพูดถึงในปี 2565 ก็ยังจะเติบโตต่อไปได้ใช่ไหมครับแต่อาจจะเป็นการโตไม่เยอะอืม
ส่วนของ ครับส่วนของเชื้อเพลิงเนี่ยน่าจะปี 2565 เนี่ยน่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะด้วยฝั่ง demand เนี่ยอย่างที่เรียนไปมันเป็นเรื่องของ recovery เนาะเป็นธีมการเปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่ง demand คิดว่ามาแน่นอนในการใช้เชื้อเพลิงนะครับแล้วก็บวกกับราคาน้ำมันที่อยู่ในระดับสูงด้วยนะครับ
ครับ อืม
อีกตัวหนึ่งของฝั่งเอทานอลเนี่ยที่มันเป็น product ใหม่ของเรานะครับที่เราเริ่มมาทำได้2ปีเนี่ยจากช่วงที่มันมีโควิดเนี่ยคือตัวเอทานอลเกรดอุตสาหกรรม
กลับ
นะครับ
ยังไงเชิญฮะ
ถ้าเห็นสไลด์เนี่ยก็จะเห็นว่าในปี 20 เนี่ยเทียบกับปี 21 นะครับจะเห็นว่าตัวเอทานอลเกรดอุตสาหกรรมของเราเนี่ยยอดขายเติบโตขึ้นพอสมควรนะครับปี 20 เนี่ยเราจำหน่ายไปประมาณ 8 ล้านลิตรนะครับ
อืม
ส่วนปี 21 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจำหน่ายไป 16 ล้านลิตรนะครับ
โอ้ครับครับ
ก็ หลังจากที่เราเริ่มทำเนี่ยก็ได้การเขาเรียกว่าได้การตอบรับเป็นอย่างดีแล้วกันนะครับแล้วก็เราขายเนี่ยในราคาที่เรียกว่า ไม่สูงนะครับแล้วก็จับต้องได้นะครับก็เลยเป็นที่นิยมของตลาดพอสมควรนะครับซึ่งในปีนี้นะเท่าที่เราดูทิศทางของปีนี้แล้วนะครับก็ปริมาณการใช้เนี่ยจริงๆยังดีต่อเนื่องนะครับในเดือนของมกราคมกุมภาพันธ์ที่เราเห็นอยู่
อืม กลับ อืมครับผมอ่ะนะฮะก็ ว่ากันง่ายๆโควิดมาไอ้ตัวนี้โควิดมานี่ใช้เยอะขึ้นไหมฮะ หรือ
ครับ
เอาไปสู่ในเรื่องของภาคธุรกิจมากขึ้นไหมฮะตัวนี้ฮะ
ครับก็ตัวนี้ปัจจุบันเราทำเป็นตัวเอทานอลที่เป็นทำความสะอาดมืออยู่อย่างเดียวนะครับไอ้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นไปตามปริมาณการติดเชื้อเลยของโควิดนะครับช่วงอย่างปีที่แล้วเนี่ยช่วง Q3 คือปีเราจำหน่ายได้เยอะนะครับแต่ว่าหลังจาก Q3 เนี่ยต้องบอกว่า Q4 หรือว่าทิศทางของปีนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันไม่ได้ drop ลงไปขนาดนั้นคือมันก็ยังมี ออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในอนาคตเองเนี่ยในส่วนของเอทานอลที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมตัวนี้นะครับมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวน้ำยาทำความสะอาดมือนะครับเอทานอลเกรดอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันต่างๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว
อือฮึ
cosmetic นะครับที่ใช้เช่น
อืม
ตัว nail polish นะครับน้ำยาล้างเล็บนะครับหรือว่าจะเป็น solvent ในสินค้าบ้านอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยนะครับเรา เขาเรียกว่าเรายังมีการนำเข้าพวกนี้จากต่างประเทศอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าตรงนี้นะครับมันมีการปลดล็อกหรือต่างๆในเรื่องของ regulation เนี่ยตรงนี้ก็จะเปิดโอกาส ให้ของบริษัทเนี่ยสินค้าโดยเฉพาะท่านที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมเนี่ยเติบโตไปในอุตสาหกรรมอื่นเพิ่มได้อีกนะครับ
อืม กลับผมอ่ะนะฮะถือว่าเป็น upside นะครับอันนี้คือภาพของกลุ่มธุรกิจเอทานอลเอ๊ะวันนี้ margin อยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะฮะกลุ่มธุรกิจเอทานอลฮะ
ครับ margin ของ ธุรกิจของกลุ่มเอทานอลโดยรวมแล้วกันนะครับ
ครับ
ตัวในแง่ของตัว margin เนี่ยของเอทานอลเนี่ยปีนี้นะครับ ปีนี้ของเอทานอลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16% นะครับในแง่ของ
อืม กร อส
gross profit margin นะครับ
กลับ โอเค
ในส่วนของเชื้อเพลิงเนี่ยจริงๆอยู่ที่ประมาณ 15% เนาะ
ครับผมอ่ะ
นะครับ แต่ตัวเกรดอุตสาหกรรมเนี่ยก็สามารถขึ้นไปถึงประมาณ 23-25% ได้
ครับผมอ้าวนี่ก็คือในภาพของเอทานอลนะฮะที่ต้องถาม
อืม
margin เพราะว่าเรากำลังจะเข้าไปสู่ในฝั่งที่ margin สูงจริงๆแล้วนะฮะนั่นก็คือธุรกิจที่เกี่ยวพันกับเรื่องของแป้งมันสำปะหลังนะครับวันนี้เนี่ยผมต้องแบ่งในเชิงของแป้งมันสำปะหลังเนี่ยเราต้องแบ่งแบบไหนอย่างไรครับธุรกิจ
ต้องบอกว่าถ้าดูในแง่ของผลิตภัณฑ์แล้วกันนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างสัดส่วนรายได้เนี่ยอย่างที่พี่แสบได้แชร์ไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าอย่างของปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกือบจะครึ่งๆละในแง่ของรายได้นะครับก็คือฝั่งเอทานอลเนี่ยประมาณ 56% ใช่ไหมแล้วก็ฝั่งที่เป็นแป้งเนี่ยประมาณ 40% นะครับแต่ถ้าเรามาดูในแง่ของตัวธุรกิจแป้งเดี่ยวๆเองนะครับต้องบอกว่าต้องดูในแง่รายผลิตภัณฑ์ของแป้งนะครับปัจจุบันเนี่ยเราจะมีผลิตภัณฑ์หลักนะครับอยู่ประมาณ 2-3 ชนิดนะครับเราจะมีตัวแป้งมันสำปะหลังอันนี้ที่เป็นเวอร์ชั่นปกติก่อนนะครับอันนี้คือที่โรงแป้งทั่วไปมีนะครับก็คือเราผลิตเอาหัวมันเนี่ยผลิตเป็นแป้งมันสำปะหลังแล้วก็จำหน่ายส่งออกไปนะครับ
อืม
แล้วเราก็มีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เป็นตัว High Value หรือ High Margin นะครับที่เราทำมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับก็คือตัวแป้งมันสำปะหลังที่เป็น <coughs> ออร์แกนิกนะครับคำว่าออร์แกนิกก็คือออร์แกนิกตั้งแต่การปลูกโดยที่ไม่ใช่สารเคมีนะครับมาจนถึงการผลิตโดยที่ไม่ใช่สารเคมีด้วย
อืม
นะครับอันนี้เป็นตัว High Margin ตัว Product Champion ของเรานะครับแล้วก็เมื่อปีที่ผ่านมาเรามีเพิ่งเริ่ม launch ตัว Product ใหม่นะครับเป็นน้องใหม่เลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นตัวแป้งซาวนะครับแป้งซาวเนี่ยก็คือเป็นแป้งที่
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือเป็นแป้งเค้กนะครับทดแทนแป้งสาลีได้นะครับ
อืม
แป้งมันสำปะหลังเนี่ยมันไม่ใช่แป้งเค้กนะครับมันจะเป็นแป้งที่ เขา <coughs> เรียกว่าไม่มีตัวไฟเบอร์โปรตีนอยู่ในนั้นแต่แป้ง flour เนี่ยคือเป็นแป้งเค้กคือจะมีโปรตีนกับไฟเบอร์ในนั้นด้วยนะครับแอปพลิเคชันก็คือไปทำพวกเบเกอรี่พาสต้า
อืม
instant noodle หรือขนมกรอบอะไรต่างๆก็คือทดแทนแป้งสาลีได้เลยนะครับก็จะมีอยู่3ตัวนี้แหละนะครับซึ่งแป้ง
ครับผม
flour ก็มีทั้งเวอร์ชันที่เป็นปกติแล้วก็ออร์แกนิกด้วย
ครับผมทีนี้เรามาไล่ margin กันหน่อยนะฮะเพราะว่าเราจะได้เห็นภาพนะครับอย่างเช่น ก็ถือว่าเป็น3ธุรกิจแล้วกันนะครับในส่วนของธุรกิจแป้งนั่นก็คือ3ลายนะลายแรกนั่นก็คือแป้งสตาร์ทแบบธรรมดานะฮะแล้วก็แป้งสตาร์ทแบบออร์แกนิกนะครับสตาร์ทนี่ก็คือเอาไปผสมนะฮะส่วนแป้ง flour ก็เมื่อกี้อย่างอธิบายไปเอาไปทำเค้กเอาไปทำอะไรได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยในส่วนของสตาร์ทธรรมดานะฮะ เป็นยังไงฮะ margin สูงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรช่วยไล่ margin ให้ฟังนิดนึงครับ
ครับก็ต้องเรียนตรงๆว่า ตอนนี้สัดส่วนในแง่ของรายได้ของถ้าดูในกลุ่มของแป้งเองก่อนนะครับ น้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยมันยังอยู่ประมาณ 60-70% เนี่ยไปอยู่ตัวแป้งที่เป็นธรรมดานะครับซึ่งตัวนี้ margin เนี่ยไม่สูงต้องยอมรับ
อืม
มันเหมือนกับเป็น commodity ทั่วไปนะครับ GP margin ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 7-10% แค่นั้นเอง
อ๋อครับผมเห็นภาพนะฮะส่วนออร์แกนิกก็จะ
นะครับ
margin สูงขึ้นมาหน่อยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะออร์แกนิก
ครับถ้าเป็นแป้งที่เป็นออร์แกนิกด้วยเนี่ยตอนนี้ GP margin ของเราเนี่ยอยู่ประมาณ 23-25%
โอ้อ้าวนะฮะแล้วถ้าเป็นแป้ง flour ล่ะ
ครับแป้ง flour ก็จะมี2เวอร์ชันนะครับเป็นปกติกับออร์แกนิกเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็นปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ 18-20% นะครับแต่ออร์แกนิกเนี่ยเราจะเห็น 40-50%
โอ
โอเค้ ทีนี้ในฝั่งของการขยายธุรกิจแป้งเราจะเดินหน้าเดินเกมไปยังไงฮะ
ครับอย่างที่เรียนไปตอนนี้ถ้าดูสัดส่วนเฉพาะในกลุ่มของแป้งเองนะครับจะเห็นว่า 60% เนี่ย 70% เนี่ยมันยังเป็นสินค้าที่มันเป็น commodity อยู่นะครับ
อืม
พวกที่เป็น organic starch หรือว่าตัว flour เองเนี่ย มัน account แค่ประมาณแค่ 30% แค่นั้นเอง นะครับทีนี้คำถามคือ ปีหน้าที่เราจะเติบโตเนี่ยต้องบอกว่า ของปี 65 เนี่ยที่จะเติบโตเนี่ยจริงๆเราวางเป้าหมาย target รายได้ไว้เนี่ยโตประมาณ 15-20% นะครับแต่ว่า Key หลักของการเติบโตเนี่ยมันมาจากการเขาเรียกว่าการเปลี่ยนสัดส่วนรายได้ข้างในก่อนนะครับจะเห็นว่าเรามีการ introduce product ที่มันเป็น margin สูงเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปมันก็คือตัว แป้งที่เป็นออร์แกนิกกับตัว flour ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ จากกราฟนี้ก็จะเห็นว่าอันนี้ให้ดูคร่าวๆกัน2กลุ่มนี้นะครับถ้าดู account เป็นรายได้ของรวมเนี่ยของทั้งกลุ่มเลยนะครับที่ปีนี้ที่ปิดมา 6,800 ล้านเนี่ย มันแค่ 12% เท่านั้นเอง
อืม
นะครับ โดย <coughs> ทีนี้ปีหน้าเนี่ยเราดูว่ากลุ่มนี้นะครับน่าจะเติบโตได้ประมาณ 50-70% เลยในแง่ของรายได้
โอ้โหครับ
นะครับ
ครับ
ถ้ามาดูที่ทีละตัวเนี่ยจะเห็นว่าตัว Organic Starch เนี่ยอย่างที่บอกไปปีที่ผ่านมาเราปิดไปที่ 42,000 ตันนะครับตัวนี้มีการอัตราการเติบโตที่ดีต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มติดตลาดแล้วแล้วลูกค้าก็คือที่อเมริกายุโรปเนี่ยมีการเขาเรียกว่าเพิ่มสัดส่วนรายได้ส่วนผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับปีหน้าเนี่ยเราก็
อืม
target ไว้ที่ประมาณ 53,000 ตันนะครับ
อืมครับ
ส่วนตัวแป้ง flour เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นปีแรกที่เราเริ่มเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
ปี 64 เนี่ยเราปิดไปได้แค่ประมาณ200 ตัน
อืม
นะครับแต่ว่าปี 65 เนี่ยมันจะเป็นการรับรู้แบบเต็มปีละ นะครับ
อืม
ก็เราวางเป้าไว้เนี่ยที่ประมาณ 10,000 ตันนะครับก็มีทั้งตลาดต่างประเทศแล้วก็ในประเทศด้วยนะครับ
โอ้โห ครับผมโอ้โห10,000 ตันเลยเหรอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของกลุ่มธุรกิจแป้ง
ครับ
margin จะขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่าจาก199ที่เป็น flour เนี่ยซึ่ง margin สูงเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นไปในฝั่งของ10,000 ตันได้ ผมถามงี้ฮะโดยกลยุทธ์เนี่ยเรามั่นใจแค่ไหนที่เราจะทำได้ถึง10,000 ตันฮะมันมีตลาดรองรับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับอันนี้ต้องบอกว่า ถ้ามองภาพของอุตสาหกรรมเนี่ยจริงๆ 10,000 ตันเนี่ยเรียกว่าเล็กนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับต้องเรียนพิเศษอย่างนี้ครับว่าของ flour เนี่ยเรามีตลาดทั้งต่างประเทศกับในประเทศนะครับ
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยคือลูกค้าที่อยู่ในอเมริกายุโรปของเราอยู่แล้วประเทศพวกนั้นเนี่ยเขามีการนำเข้า ตัวแป้ง flour มันสำปะหลังอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ product ใหม่สำหรับเขาปัญหาที่เขาเจอตอนนี้คือเรื่องของ supply ต่างหากที่ supply เขาได้ไม่เพียงพอ
อ๋อ
ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่สุดของโลกถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้แป้ง flour มันสำปะหลังที่เขานำเข้าเนี่ยเขากลับนำเข้าจากอเมริกาใต้ ซึ่งอเมริกาใต้เนี่ยเป็นประเทศที่ consume มันสำปะหลังเองภายใน
อืม
ประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ได้ติดเป็นอันดับ top exporter หรืออะไรเหมือนเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าที่อเมริกาเจอเนี่ยคือเรื่องของ
อืม
instability ของ supply ที่ supply เขาไม่ได้ไม่ต่อเนื่องทีนี้พอเรามีนวัตกรรมหรือตัวแป้ง flour เนี่ยที่เราผลิตได้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเราสามารถไปเสริมตลาดตรงนี้ให้เขาได้นะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ย ตลาดมันใหญ่กว่านั้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันแค่เขานำเข้าจากตัวทางอเมริกาใต้เนี่ยก็ปีหนึ่งก็ประมาณ 40,000 ตัน 50,000 ตันนะ
อ๋อครับผม
ถ้าเป็นในประเทศไทยนะครับถ้า domestic เนี่ยสิ่งที่เรามองเนี่ยคือเราไม่ได้มองแค่ว่า ตัวแป้ง flour เนี่ยจะไปเสิร์ฟกลุ่มผู้ที่แพ้กลูเตนหรืออะไรนะครับเรามองว่าแป้ง flour เราเนี่ยจริงๆสามารถทดแทน wheat flour ได้ด้วยแป้งสาลี
ครับผม
นะครับ ฝั่งในประเทศเองเนี่ยจริงๆในประเทศไทยต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยเราปลูก wheat เองไม่ได้เรานำเข้ามานะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยนำเข้า wheat เนี่ยประมาณ 1-2 ล้านตันต่อปี
อืมฮึครับ
นะครับเป็นปริมาณที่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็นำเข้าเนี่ยจากออสเตรเลียอเมริกายิ่งตอนนี้รัสเซียยูเครนมีปัญหาเนี่ยยูเครนนี่ก็เป็นผู้ส่งออก wheat อันดับต้นๆของโลก
อืมฮึ
นะครับ
ครับ
ราคา wheat ก็ขึ้นนะครับเวลานำเข้าเราต้องเจอปัญหาทั้งค่าเงินทั้งราคาที่มัน
อืม
ผันผวนนะครับทั้งเนี่ยยิ่งการส่งออกโลจิสติกค่า freight ที่ช่วงนี้มีปัญหากันเนี่ยพวกนี้ก็มีผลกระทบกับราคา wheat ที่ประเทศไทยนำเข้านะครับ ของมันสำปะหลังเนี่ยเป็นสินค้าภายในของเราเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกประเทศไทยนำเข้าปี1ล้านถึง2ล้านตัน
อืม
10,000 ตันเนี่ยถ้าสมมุติเราreplace ตรงนั้นได้เนี่ยคือเรียกว่าสัดส่วนเล็กนิดเดียวเอง
อ๋อ
นะครับ
ครับครับเห็นภาพคุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพไปด้วยนะฮะถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับแล้วก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นบริษัทนวัตกรรมคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมเราเคยคุยกันก่อนหน้านั้นนะฮะเห็นบอกว่านอกเหนือจาก ตรงนี้แล้วเนี่ยเรากำลังที่จะเดินสินค้าปลายน้ำอีกเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับคุณชุนช่วยอธิบายหน่อยครับ
ครับต้องบอกว่าตลาดในประเทศเนี่ย กับต่างประเทศเนี่ยต่างกันอย่างที่บอกไปต่างประเทศเนี่ยคำว่า cassava flour เนี่ยถ้าไป Google เนี่ยเขามีเมนูเต็มไปหมดเลยเนาะคือมันไม่ใช่สิ่งใหม่สำหรับเขาเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยมันมีคนที่แพ้กลูเตนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
อืม
นอกเหนือจากคนที่แพ้กลูเตนแล้วเนี่ยในอเมริกาเนี่ยผู้บริโภคเขามีความเชื่อด้วยว่าสินค้าที่เป็น gluten free เนี่ยจะดีต่อสุขภาพมากกว่านั้นคนที่ไม่แพ้เนี่ยก็ทานกลูเตนก็เลือกที่จะใช้กลูเตน แต่ถ้าเป็นตลาดในประเทศเนี่ยจะต่างกันนะครับ
อืม
awareness ของตลาดในประเทศเนี่ยยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในปีแรกๆนี้ที่เราจะทำนะครับก็เราจะมีการ launch ตัว product นะครับแอปพลิเคชันที่เป็นหลายๆอย่างเพื่อ introduce ตัว cassava flour เนี่ยหรือแป้ง flour มันสำปะหลังเนี่ยเข้าไปในตลาดก่อนนะครับก็
อื ม
กลยุทธ์ที่เราจะทำเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่เอาแอปพลิเคชันที่คนใช้เยอะๆก่อนนะครับตั้งแต่เบเกอรี่นะครับก็จะเห็นว่าเรามีการออกตัวแป้ง mix ออกมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่ง launch ตัวที่เป็นแป้งชุบทอดเนาะนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เดี๋ยวจะเห็นแป้งชุบทอดของเราเนี่ยวางจำหน่ายอยู่ทุกที่เลยนะครับปัจจุบันเนี่ยมีที่ออนไลน์นะครับแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเห็นในตัว Modern Trade ต่างๆ
อืม
Traditional Trade ก็จะมีด้วยนะครับ
ครับผม เห็นภาพนะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูฮะว่าตัวของในประเทศเนี่ยมันจะขนาดไหนถ้าขยายในประเทศได้มาจิ้นก็จะสูงกว่าส่งออกถูกไหมเพราะไม่ต้องเสียค่าขนส่งถูกไหมฮะ
ครับ
ครับผมเอา
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ผมขอไปอีกหนึ่งธุรกิจที่เราจริงๆแล้วเราทำอยู่ณขณะนี้ก็คือธุรกิจออร์แกนิกพวก ปลูกออร์แกนิกทั้งหลายแหละเห็นล่าสุดก็ไปทำกาแฟถูกไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็เดี๋ยวปีนี้แล้วกันนะครับจะเห็นเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกาแฟออร์แกนิกเนี่ย ล็อตแรกๆที่เป็นไซส์ พอสมควรแล้วกันประมาณ200ตันเนี่ยออกมาในปีนี้นะครับ
อืม
ก็ปีนี้จะเป็นปีแรกที่มีรายได้จากตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มทำ plantation ของปีหน้าละนั้นปีหน้าเนี่ยจาก200ตันในปีนี้แล้วกันนะครับปีหน้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น700ตัน นะครับแล้วก็จะเพิ่มสัดส่วนตรงนี้ไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับก็เป็นปีแรกที่เราเริ่มจำหน่ายนะครับก็น่าจะเห็นเขาเรียกว่า
อืม
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในธุรกิจของตัวกาแฟออร์แกนิก
กราบผมโอ้โห คือผมถามอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าเรามองภาพปีนี้เนี่ย ในส่วนของ เขาเรียกธุรกิจพื้นฐานของเราอย่างเอทานอลเนี่ยมันก็เดินหน้าได้เต็มที่อยู่แล้วตามปกตินะฮะแล้วก็มันก็จะช่วยส่งเสริมคือผมกำลังจะถามอย่างเงี้ย เราเห็นภาพของกำไรในช่วงของไตรมาส 4อยู่ประมาณสัก100 กว่าล้านนะฮะทั้งหมดเป็นออร์แกนิกหมดเลยถูกไหมฮะไม่ได้มีอะไรที่เป็นส่วนเสริมแล้วผมถามอย่างนี้มันจะเป็น base ได้ไหม มันจะเป็นฐานได้ไหมหรือว่ายังไงฮะ
ได้ครับ คือผมว่ามัน เป็นฐานได้อยู่แล้วครับเพราะว่าอย่างที่พี่แสบ พูดไปนะครับทุกอย่างเนี่ยมันยังเกิดมาจาก organic growth ของเราอยู่มันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าโครงการเรายังไม่ได้ใช้เงินจาก
อืม
IPO เลยนะฮะ อันนี้เป็น
ครับ
growth ที่มันมาจากตัว organic starch ล้วนเลยนะครับในปี 64 เนี่ย flour อย่างที่เรียนไปก็คือยังไม่ได้เห็นเป็นเนื้อเป็นหนังในปี 64 จะเริ่มเห็นในปี
อ่า
65 เพราะฉะนั้น growth ที่เกิดจากในปี 65 เนี่ยมันยังเป็นของเก่าที่เราทำมาทั้งนั้น
อืม
นะครับ growth ที่จะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยในปี 66 ถัดไปเนี่ยอันนี้คือจะเป็นสิ่งที่เราจะเห็นจากเงินจาก IPO ที่เราระดมทุนมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เราจะใช้เงินลงทุนสร้าง
อืม
flour line 2ขึ้นมานะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่า 10,000 ตันเนี่ยมันก็นิดเดียวเองจริงๆเราดูว่ามันมี potential มากกว่านั้นอีกเยอะนะครับจากที่เราทำการศึกษามานะครับเพราะฉะนั้น
กลับผม
พอเราลงทุนในปีนี้แล้วกันนะครับปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีที่เราเริ่มเรียกว่าเห็นผลจากสิ่งที่เราลงทุนในปีนี้แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ เงินที่เราได้จาก IPO แล้วกันส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ที่เราดูเนี่ย จะมีส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าอาจจะนำไปทำเป็นโครงการเป็น M&A ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เรามีเขาเรียกว่าการพูดคุยอยู่ 2-3 เจ้านะครับถ้าเห็นผลสมมติ
อืม ศึกษาอยู่อ๋อ
execute ได้ในปีนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นเป็น full year ปีหน้า
อ๋อ
ในปี 66 นะครับเพราะฉะนั้น 66 เนี่ยจะเป็นปีที่เขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวจาก เงินที่เราได้เลสจากการระดมทุนจาก IPO จริงๆก็จะมีเขาเรียกว่ารายได้ที่เติบโตอย่างชัดเจนในปี
ครับ
66
ครบเครื่องนะ
อืม
คือ growth organic growth นะฮะแล้วก็สินค้า ของใหม่นวัตกรรมใหม่ growth แล้วไปมองเรื่องของ M&A ด้วยเอานะฮะก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับในเชิงของต้นทุนการเงินเราก็ถือว่าลดลงมาใช่ไหมเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็เอาเงิน IPO ไปใช้หนี้ในส่วนหนึ่ง
ใช่ครับถ้าดูในตัวเลขของ DE แล้วกันนะครับปกติ DE เราจะอยู่ประมาณ 1.3 เท่านะครับช่วงสิ้นปีนะครับก็หลังจากที่เราได้รับเงินจาก IPO เนี่ยระหว่างที่จะรอใช้เงินนั้นในการลงทุนเนี่ยเราก็นำไปจ่ายคืนตัว working cap แล้วนะครับตอนนี้ DE เราก็ลงมาอยู่ที่ประมาณ 0.2 เท่า
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นก็
ครับก็เรียกว่าพร้อมนะครับ
สุขภาพดีว่ากันอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโดยสรุปแล้วปีนี้ในปี 2565 เราวางเป้า growth เอาในเชิงของรายได้นะกำไรพูดไม่ได้นะฮะในเชิงของรายได้เราวางเป้า growth ไว้เท่าไหร่อย่างไรครับแล้ว margin เรากำหนดไว้ไหมว่า อย่าง gross profit margin หรืออัตรากำไรขั้นต้นควรจะอยู่ที่เท่าไหร่อย่างไรครับ
ครับต้องบอกว่าในส่วนของรายได้นะครับ เราอย่างที่บอกไปนะครับก็โตประมาณเรามองไว้ประมาณ 15-20% นะครับ แต่ว่าในส่วนของ margin เนี่ยมันจะขยายด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของ bottom line เนี่ยควรจะเห็นเขาเรียกว่าภาพการเติบโตที่ชัดเจนกว่า ในแง่ของรายได้นะครับ ตอนนี้ GP เราอยู่ประมาณ 15% นะครับในปี 64 ที่เราปิดไปนะครับในปีนี้เราก็คิดว่ามันควรจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ
ครับ
18-20% ได้นะครับ
อ้าว
แล้วก็ ในแง่ของ contribution จากธุรกิจฟู้ดแล้วกันนะครับถ้ามองในมุมของ EBITDA เนี่ยปี 63 มา 64 เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่ามันเติบโตนะครับจากแค่ contribute แค่ 4% ของ EBITDA ทั้งหมดเนี่ยในปี 63 เนี่ยปี 64 ที่ปิดไปเนี่ยมันโตขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 18-19% นะครับแล้วก็ปี
ครับผม
65 เนี่ยเราคาดว่าจะเห็นอยู่ที่ประมาณ 30% ได้ครับ
นะฮะก็บอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันจากกำไรที่มันโตขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ PE เนี่ยลดวูบไปเลยนะฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก20กว่าเท่าเองนะฮะก็อันนี้ก็เป็นจุดที่ ส่วนใหญ่เวลาคนเขาดู growth เขาก็จะดูกันนะครับแล้วก็ยิ่ง growth เยอะ PE ก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆก็ให้คุณผู้ชมติดตามแล้วกันเอาท้ายที่สุด
ถามหน่อยถามหน่อย
เชิญ
ถามหน่อยก่อนที่จะให้ฝากอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
ถามนิดนึงค่ะเพราะว่าหลายท่านเนี่ย FC นะทั้งฝั่ง Facebook และ YouTube เข้ามาถามกันเยอะมาก ประกาศงบออกไปแล้วดีดี ปันผลมีไหมคะ
ครับก็อันนี้คิดว่าน่าจะคิดว่ามีนะครับแต่ว่าเดี๋ยว
ต้องรอเข้าบอร์ดก่อน
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอ
ครับ
ตอนส่ง
นี่คุณเป็นหนึ่งในบอร์ดแล้วนะ
เอกสารประชุมผู้ถือหุ้นเนาะแต่คิดว่าน่าจะมีแน่นอนครับ
ไม่ได้คำถามเสี่ยงอันนี้โดนไอ้นี่ไม่ได้ครับครับ
นะคะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะแต่ว่าหลายท่านเขาถามมาเนาะถ้ามีเดี๋ยวทุกท่านก็จะเห็นเองนะคะในส่วนของ
เอาคุณพรชัยถามว่าอะไรนะ
ถามแบบนี้ค่ะว่าคือด้วยเรามีการส่งออกในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยของเรามีการบริหารจัดการแบบความผันผวนในส่วนของค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
อืม อ่าใช่
ครับ อันนี้ได้ครับก็คือธุรกิจเรามี2ธุรกิจเนาะธุรกิจที่มีความเสี่ยงของค่าเงินเนี่ยก็คือธุรกิจที่มีการส่งออกคือตัวแป้งนะครับธุรกิจแป้ง โดยนโยบายของบริษัทแล้วกันนะครับเราจะมีการทำเรียกว่า hedging ไว้เป็น fully hedge ก็คือ hedge 100% นะครับงั้นถ้าดูในงบการเงินของเราเนี่ยมันก็จะมีบรรทัดที่มันเป็นgain loss จาก ค่าเงินนะครับอันนั้นก็คือส่วนที่เรา hedge ไว้ นั้นในเรื่องของความเสี่ยงของค่าเงินเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ take risk ขนาดนั้นนะครับเราก็จะส่วนใหญ่จะเป็น fully hedge ครับผม
ครับผมเอาละครับ ประมาณนี้ก่อนนะฮะเห็นบอกว่าเดี๋ยวต้องมีประชุมต่อนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณชุนครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ